เนี่ยแหละ
เอ็มพี่มาแล้วเอ็ม
เนี่ยตอนแรกเหนื่อยแล้วหายเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย หายเหนื่อยแล้วตอนเนี้ยหายเหนื่อยเลย จริงๆไม่ต้องสัมภาษณ์ก็ได้นะแค่นั่งรอกัน
อ่ะ ไปอยู่ข้างหลังค่ะ อ่ะ อ่ะหนึ่งสองอ่ะน้องเอมแนะนำตัวลูก
เอ้ย
อ่า
สวัสดีครับผมเอมสรรเพชญ์ครับผม
เออ
ทำไมหล่ออย่างนี้อะลูก
แค่
ค่ะเอ็มทำไมหล่ออย่างนี้อะคะ
โอเคเป็นไงโอ้ย เป็นไงเปิดตัวไปแล้วตอนที่หลายคนจับตามอง
ขยับเข้ามาหน่อยลูก
เอ็มเดินหน้ามาลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกร้อนมาก
อ่ะไม่ต้องชนนะ
เดินตรง
พี่รู้ว่าพี่สวย
พี่อ่ะไม่มีอะไรเลย
มอง อ่ะแป๊บนึงเอมอยู่ตรงนี้นะลูกแล้วมองกลางนะมองอ๋อจ้า
เออเอาเดี๋ยวพี่จะถาม
อ่ะเป็นไงบ้างในสุดไม่เป็นความลับแล้วกับละครคู่กับเชอปาง
สนุกมากรู้สึกปลดปล่อยมากเก็บมาตั้งนานเก็บมาเป็นความลับมาตั้งนานแต่ว่า
เออ
ในที่สุดมันก็มีผลงานจริงจังที่ได้
เก็บเก็บไว้นานแค่ไหนลูกเก็บไว้นานแค่ไหน
เริ่ม เวิร์กช็อปมาตั้งหลายเดือนแล้ว
อ่า โดยปกติเป็นคนเก็บความลับอะไรอย่างงี้เก่งไหมคะ
เก่งครับ
เอ
อ่า
เก่ง
อ
ไม่งั้นพี่ถามกระบวนการการ cast กว่าจะได้พี่เชอปางมันยังไงบ้าง
ก็ได้เวิร์กช็อปกับนักแสดงหลายคนพอแล้วตอนที่เวิร์กช็อปเนี่ยพี่บอยก็เป็นผู้กำกับด้วยพี่บอยก็มาอยู่ด้วยแล้วก็ได้ดูบทของเราได้เวิร์กช็อป
อ่า
ที่แล้วก็ได้พี่เชอร์
ซึ่งโปรเจกต์นี้ต้องเจอพี่บอยเลยนะเขากำกับพ่อเรามา
เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมาก
เขากำกับพ่อเรามาจนมากำกับเราเนี่ยเออ
เป็นเกียรติมากจริงๆครับเป็นประสบการณ์ที่ ดีมาก
พี่บอยมอบประสบการณ์แบบไหนแบบไหนบ้างลูกดูไหม
พี่บอย พี่บอยเขาใส่ใจมากทุกอย่างทุก detail ซึ่งผม
อ่า
appreciate มาก
อ่า
เคยเป็นคนที่ทุ่มเทสุดใจผมเห็นเขาเล่นพวกนี้ผม อยาก perform ให้ดีตามนั้น
โดนดุบ้างไหมลูก
ไม่รู้เลย
จริงเหรอ
เออ
ไม่รู้
หรือว่า
เป็นคนที่มี
หรือว่าเราเป็นลูกพ่อดู
เออ
เขากลัวดุแล้วพ่อมา
เออ
อันนี้ไม่รู้แล้วครับ
จ
<laughs>
มี
ริงๆตอนถ่ายทำพ่อมาด้วยไหมหรือว่า
ไม่พ่อยังไม่เคย
เอาเหรอ
พ่อเพิ่งเห็นคลิปแรกคือ teaser
เออ
ของทุกคนเลยอะครับ
แล้วพ่อมีถ่ายทอดไหมว่าถ้าร่วมงานกับพี่บอยต้อง
ต้องแบบไหน
เข้าทางไหนทำตัวยังไง
ไม่ครับเขาก็สอนให้ทำทุกอย่างดีที่สุด
ก็คือ พ่อให้เรียนรู้เองปล่อยมาเจอพี่บอยเอง
ใช่ใช่
แต่มีถามไหมคะตอนที่พอเรารู้ว่าผู้กำกับเราคือพี่บอยมีถามคุณพ่อไหมคะว่าแบบเฮ้ยการทำงานกับพี่บอยเป็นยังไงอะไร
ทุกอย่าง มีให้คุณพ่อมีถาม
เออ
มีอยู่แล้วครับคุณพ่อก็อยากรู้ยิ่งตอนนี้ผมยุ่งกว่าเท่าที่ผมเคยยุ่งมาก่อนแล้วคุณพ่อก็อยากรู้แต่ว่า
เออ
ผมก็เล่าไปผมก็ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ผม ว่ามันไม่ดี
แล้วคุณพ่อให้คำแนะนำยังไงบ้างกับการทำงานครั้งแรก
เขาก็ไม่ได้ให้อะไรเป็น เฉพาะ
เออ
คือให้คำแนะนำตามสิ่งที่เราสอนเขาอยู่แล้วเราก็เตรียมตัวให้ดี ทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วพยายามให้ดีแค่นั้น
ในส่วนของพี่เชอร์ใครเก่งใครกันมากกว่ากัน
อะไรครับ
ใคร
เราเก่ง
เราหรือ
เก่ง
พี่เขาหรือเขาเก่งเรา
เออ
เชอปางอ่ะ
ผมน่าจะเก่งพี่หมามากกว่า
ยังไงบ้าง
เพราะอะไรลูก
มาก มาก
อืม
แต่ตั้งแต่ได้เวิร์กช็อปกับพี่เชอร์แล้ว พี่เชอร์เหรอไม่เคยรู้จักมาก่อน เล็กน้อยครับ
อันนี้คือเรื่องนี้คือเริ่มต้นไปหรือยังน้องเอม
เริ่ม
เริ่มถ่ายทำไปหรือยัง
อ๋อไม่เสร็จครับแต่ว่าเริ่ม สัก10 คิวแล้ว
อ่า แต่มันก็แบบอยู่ใน process ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี
ยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับแต่ว่า teaser คือหลายช็อตที่เราคือช็อตของละครครับแล้วก็
จริงเอมเขินไหมเพราะหลายคนตั้งตารอดูละครเรา
มากครับขอบคุณมากครับ
มันยังไงมัน
ก็เป็นมัน
มันรู้สึกยังไงว่าหลายคน
ต้องทำ กดดันคาดหวังหรือ
เออ
ตอนนี้ผมรู้สึกแบบรู้สึกดีมากที่เพราะในฐานะที่เรามีแฟนคลับในฐานะที่เรายังไม่เล่นละครอะไร
อ่า
อ่ะ
ผมเลยรู้สึก guilty มากที่เรามีแฟนคลับนี้แล้วผมอยากแบบ
เออ
MV มาผมว่าโอ้ได้อย่างน้อยคือมีอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้ที่มีละครผมรู้สึก happy มากแล้ว ความกดดันก็ มีอยู่แล้วแต่ว่าผมก็ทำดีที่สุดแล้วคือมันทำได้แค่นี้ที่เหลือกระแสคนจะชอบไม่ชอบคือ
เหมือน
ไม่ได้อยู่ที่ผมแล้วใครว่าไง
เหมือนก่อนหน้านี้มันก็ตอบคำถามยากว่าพอเวลามีใครถามว่าเมื่อไหร่จะได้ดูเอ้ย
เมื่อไหร่จะได้ดูจะมีใครนางเอกคือใคร
เออ
เออ
ในที่สุดได้ทุกอย่างแล้วผมทุกอย่าง
พอเวลาได้บอกทุกคนแล้วว่าเออเนี่ยแล้วนะเรามีผลงานแฟนแฟนเขาว่ายังไงบ้างอะคะ feedback จากแฟน
ยังไม่ได้เห็น
อ่ะเออ
แปลว่าอะไรบ้าง
เออว่าแบบเรามีผลงานออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้เช็คไหมคะ
ผมยังไม่ได้เช็คเลยครับเพิ่งลงมา
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ดูโทรศัพท์เลยครับ
อืม
แต่หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ
อย่างเวลาแฟนๆถามว่าเอมอาบน้ำทุกๆ3 นาทีจริงไหมครับ
ไม่จริงครับ
เพราะเห็นไปออกรายการว่าเราไม่ค่อยอาบน้ำ ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
มันเรื่องจริงเหรอ
แป๊บนึงนะจริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ที่ไปออกกับพี่กิมอะ
อาบ เลยพี่ก็ไม่ได้ค่อยอาบน้ำ
อะไรนะ
<laughs> เอาวันละครั้ง
อาบวันละครั้ง
และถ้าไม่ออกไปไหนเลยก็
อ๋อ
อาบ
อ่า
ผมไม่สะอาดผมไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ว่า
มีคนแซวเยอะไหมคะเรื่องเนี้ยว่าแบบ
เรื่องอาบน้ำ
เออ
ตลอดเลยครับตลอดเลย
ยืนยันว่าเราอาบ
อาบน้ำ
ตอนนี้อาบยังเดี๋ยวอาบกับ
โอ้ย
เอม
เอ็มเอาดีๆนะเอ็มเอาดีๆนะ
กล้องเยอะมากเลย อาบแล้ว
มันจะเป็นหลักฐานยังไงก็ได้นะ
อาบแล้วครับ
อาบแล้วครับ
อ่า
ถ้าถามก็ต้องตอบคำเดียวว่าอาบแล้วแต่เมื่อกี้มันคิดนาน
อ่า
อ่ะสุดท้ายให้เอมฝากนักแสดงหน้าใหม่ท่านหนึ่งปีหน้ามาแน่
เออเออ
ฝากชื่อเรื่องด้วยนะฝากชื่อเรื่อง
ครับได้ครับก็ต้องฝากผลงานการแสดงละครของเล่าของผมเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทั้งพี่บอยทั้งพี่เชอร์ที่ผมเป็นเกียรติมากกับเรื่องราวที่เรียกว่า 9 Years of You นะครับ 9 Years of You
นายพีด็อก
ไม่เป็นไรเอมเพราะพี่ก็ไม่อาบน้ำเหมือนกัน บอกกันเลย
ไม่ อันนี้ไม่อาบน้ำมาสะอาดแต่นี่ไม่อาบน้ำ ซับหน้าก่อน
เอ
โอเคซับหน้าหน่อยค่ะ
อซับหน้าเร็วอ่ะ
ซับหน้าแป๊บนึงลูก
หมีหมีไปไหน
เอมไปซับหน้าก่อน
นิดนึงเนาะ
ไปซับหน้าเหรอ
แล้วนี้มาละ
เออ เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แล้วทุกคนเออ
โอเคขอบคุณยิ้มหน้าบาน